ตอนนี้ได้ สามสิบหก จานแล้วนะทุกคน
และไปต่อ
เหลืออีกนิดนึง
พวกเราไม่ได้กดดันเลยเพราะตอนนั้นนะพวกเราทำไป สามสิบ กว่าจานแล้วเราจัดการเวลาได้ดีมาก
ต้องไม่แพ้เว้ยแข่งรอบเดียวพอ
สู้สู้สู้
เหลืออีกเพียงหนึ่งนาทีสุดท้ายพวกคุณต้องเสิร์ฟแล้ว
ครับเชฟ
คือเราก็จัดได้เยอะมากๆแล้วค่ะคือแก้มยุ้ยกับธันวาก็เริ่มที่จะลงจานต่างๆนานาแล้วจิมมี่นันลี่เซฟกำลังแก้ไขเรื่องข้าวมันดูไหลลื่นไปหมดเลย
ทุกคนเร่งมือหน่อยนะ
ครับ
ส่วนเมนูของทีมสีน้ำเงินก็คือปาเอยาทะเลเดือดซึ่งประกอบไปด้วยซอสบิสต้มยำทะเลรวมซีฟู้ดข้าวที่ผัดกับข่าตะไคร้และ saffron พร้อมกับเห็ด pickle
รีเช็คปลาด้วยนะครับที่ไหนมีหนังบอกนะ
ได้ค่ะ
แก้มยุ้ยครับ
ค่ะเชฟ
คุณคิดว่าข้าวของคุณเนี่ยสุกไหมครับ
สุกค่ะเชฟ
หนูลองชิมทุกกระทะแล้วหนูคิดว่าทุกจานมันสุกค่ะ คือเชฟเอียนเข้ามาชิมอีก
สุกไหมคะ
มันสุกแล้วค่ะสุกกว่านี้ก็เป็นโจ๊กแล้วค่ะเชฟ
ขอบคุณค่ะเชฟ
ฝั่งทีมสีน้ำเงินที่มีปัญหาเรื่องข้าวไม่สุกในช่วงแรกแต่ตอนนี้พวกเขาได้แก้ปัญหาและมีความมั่นใจมากว่าข้าวปาเอยาที่ออกมาจะสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
พอพอทุกอย่างเหลือเฟือ
เหลือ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 
อย่าลืมเห็ดนะเห็ดอ่ะ
เห็ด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 
ส่วนทีมสีน้ำเงินนะครับเขาเนี่ยก็เสิร์ฟไปได้เรื่อยๆนะครับสิ่งที่ผมกังวลนะครับนั่นก็คือเรื่องข้าวครับเพราะตอนแรกที่ผมเข้าไปชิมเนี่ยมันดิบแต่ตอนเสิร์ฟนะครับผมเข้าไปชิมอีกครั้งหนึ่งมันสุกพอดีเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เหลือแค่รสชาติเท่านั้นเองเลยครับว่าเขาจะชนะสีแดงได้หรือเปล่า
ปลาเราไม่เสิร์ฟหนังนะดูด้วยนะเอาเฉพาะเนื้อนะ
เหลือเวลาเพียงสิบห้านาทีคุณจะต้องหยุดเสิร์ฟแล้วเร่งเลยครับ
ครับเชฟอันไหนโอเคเอาไปนู่นเลยอันไหนโอเค
พอโรยเลยโรยเลย ก่อนหยิบไป recheck ด้วย
โอเค
เออตอนเสิร์ฟดูจานด้วยอย่าให้ขาด
โอเคทุกอย่างเสร็จหมดแล้วใช่ไหม
เสร็จหมดแล้วเสร็จหมดแล้ว
โอเค
โอ้ยก่อนหน่อย
มันเสร็จหมดทั้งหนึ่งร้อยหนึ่งจานแล้วแล้วมันยังเหลือเวลาอีกเยอะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ครั้งแรก
เก่งมากทุกคนเฮ้ยวันนี้มันต้องเป็นวันของเรา
เก่งมากทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลย
ขณะที่ทีมสีแดงพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเสิร์ฟอาหารให้ทันเวลาหม่อมหลวงพาสันและคุณป๊อกก็ได้เข้าไปสอบถามความพึงพอใจของนักกีฬา kitesurf ว่าชื่นชอบเมนูต้มยำทะเลในรูปแบบ fine dining ของทีมสีไหนมากกว่ากัน
Which team do you like, a red one or a blue team?
I have chosen the red. So this one have had mushrooms I like, and I like the mashed potato here,
mm.
and I like the sauce better here, and the fish was very well too.
You chose the red one? okay.
Yes, Yes, definitely, yes.
หลังจากที่ชิมไปแล้วชอบสีไหนมากกว่ากันคะ
อ่าชอบสีน้ำเงินค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอะไรเอ่ย
รสชาติของสีน้ำเงินก็คือเผ็ดแล้วก็จัดออกมาแบบสวยงาม
โอเค ขอบคุณค่ะ
The red one or the blue one?
They're both very good, but I preferred the red one. I enjoyed the sauce. อร่อยมากๆ
อร่อยมากๆครับ
อร่อยมากๆ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
What color you like?
Uh, I chose the blue team.
The blue team, why?
I like the combination of fish and mushroom and prawn.
Yes.
Uh, but to be honest, the difference was the sauce.
Ah.
It was a little bit spicy, and I love spicy.
Okay.
I think I like slightly more the red one.
Prefer that one.
Yeah, it was a, a little more gentle and soft. But the blue one was amazing because it was uh, a little bit spicy as well.
So the red one is more delicate, something that...
More delicate, yes.
Oh.
More delicate, and the fish was especially the top.
Thank you very much.
Thank you very much.
Yeah.
Thank you.
Haley Konya, H group.